คุยเรื่องแบ่งสมบัติเรียบร้อยยัง
แบ่งสมบัติอะไรล่ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวมันอะมีถึง100 บาทหรือเปล่าก็ไม่รู้ พรุ่งนี้เขาก็จะมายึดบ้านอยู่แล้ว
อย่าบอกนะว่าเลิกกับบีมไปแล้วยังไม่มีแฟน
หน้าอย่างมันอะคงไม่มีปัญญาหาแฟนได้สวยและดีแบบบีมหรอก พี่มิวพูดก่อน
บีมพูดก่อนดีกว่า
ได้ เราอย่าขาดกันแล้ว หวังว่าเจอกันครั้งหน้า เราจะทำเป็นไม่รู้จักกันนะ เพราะบีมอายอายที่เคยใช้ชีวิตร่วมกับพี่มิว พี่มิวก็ไปที่ชอบที่ชอบของพี่มิวแล้วกันนะ แล้วพี่มิวล่ะ มีอะไรจะพูดกับบีม
บีม ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน บีม เคยรักพี่บ้างไหม
ก็เคยอยู่นะ ตอนที่บีมคิดว่าพี่มิวจะทำให้บีมมีความสุขได้ แต่หลังจากที่บีมรู้ว่าพี่มิวกระจอก บีมก็คิดได้ว่า
บีมก็เลยนอกใจพี่ อย่างนั้นเหรอ
พี่มิวพูดจาให้มันดีๆนะ เราเลิกกันแล้ว บีมถึงได้มีคนอื่น และที่สำคัญ แฟนใหม่บีมเขาให้บีมได้ทุกอย่าง ไม่กระจอกพี่มิวหรอก พี่เช็ค คิดถึงอ่ะ น่ารักจัง
บีม
พี่มิว มีอะไรอ่ะ บีมตกใจหมดเลย
ไปกินข้าวดูหนังกับผู้ชาย แล้วโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยนะ
พี่มิว นั่นเพื่อนบีมนะ พี่มิวก็รู้นี่ว่าบีมคบแต่เพื่อนผู้ชาย
ถ้าเป็นเพื่อน พี่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่อย่าให้พี่จับได้แล้วกัน
จับได้แล้วจะทำไมเหรอ ทุกวันนี้เราก็ต่างคนต่างอยู่ แทบจะไม่ใช่ผัวเมียกันอยู่แล้ว
บีม บีมไม่แคร์ขี้ปากชาวบ้านหรือไง
บีมไม่แคร์
แต่พี่แคร์
ถ้าแคร์มากนะ เราก็อยากสิ
ว่าไง อึ้งเลยเหรอไอ้น้อง บีม คุยเรื่องแบ่งสมบัติเรียบร้อยยัง
เฮ้ยพี่เช็ค แบ่งสมบัติอะไรล่ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวมันอะมีถึง100 บาทหรือเปล่าก็ไม่รู้ พรุ่งนี้เขาก็จะมายึดบ้านอยู่แล้ว มีที่ซุกหัวนอนหรือเปล่าเหอะ
เฮ้ยไอ้น้องไปนอนวัดได้นะ ที่วัดอ่ะเขามีข้าวหมาข้าวแมวเลี้ยง
อุ้ยพี่เช็ค พูดถูกใจบีมอะ
เฮ้ยดูหน้ามันสิ ไม่รู้ว่ามันโมโหหรือหึง
น่าจะหึงแหละพี่เช็ค
อย่าบอกนะว่าเลิกกับบีมไปแล้ว ยังไม่มีแฟน
หน้าอย่างมันอะคงไม่มีปัญญาหาแฟนได้สวยและดีแบบบีมหรอก <laughs> กระจอกจริงๆเลยเนาะ ว่าไหมพี่เช็ค อุ้ยพี่เช็คเขาบีบแต่รถพี่เช็คขวางทางเขาหรือเปล่าไปขยับให้เขาหน่อยรถหรูป้ายแดงด้วยเนี่ยเร็ว
ได้ ขอโทษครับ
ขอโทษนะคะ
ที่รัก เสร็จหรือยังคะ เขารอนานแล้วนะ
อ๋อ เสร็จแล้วไปเราไปดูคอนโดกัน
อะไรกันอย่าบอกนะว่ารถป้ายแดงคันนั้นเป็นแฟนพี่มิว
ใช่ พี่กับเฟิร์นเราคบกันมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
ชัดไหม ไม่ชัดหรอ ถ้าอยากเห็นชัดๆวันนี้ต้องเจอกันแล้วแหละ จุ๊บจุ๊บ
บีม
พี่มิวเล่นอะไรเนี่ย แค่นี้กันนะตัวเอง
คุยกับใครเหรอบีม
เพื่อนที่บีมฝากอนาคตได้ มีอะไรปะ
เออ ไม่มีอะไร เออบีมพี่จะมาถามว่าถ้าพี่มีเงินก้อนหนึ่งบีมว่าพี่จะไปลงทุนอะไรดี
หน้าอย่างพี่มิวเนี่ยนะจะมีเงินก้อนไปลงทุน บีมว่านะมีปัญญาหาเงินมาจ่ายค่าบ้านก่อนไหมอีกไม่กี่วันบ้านก็จะโดนยึดอยู่แล้ว
บีมหยุดกันให้กันแหน่พี่สักทีได้ไหม
แป๊บนึงนะพี่เช็ค ถ้ามีเวลาว่างมากนะ ก็เตรียมเอกสารหย่าดีกว่าไหม ฮัลโหลพี่เช็ค วันนี้บีมนอนไม่หลับอ่ะมีแผนอะไรสนุกสนุกบ้างไหมอ่ะ
บีมพี่มีเงินเก็บพร้อมที่จะจ่ายค่าบ้านนะ แต่พี่ว่าเราไม่พร้อมที่ใช้ชีวิตร่วมกันต่อไป
ฮะ อะไรนะ เราเลิกกันพี่มิวจะได้ดีกว่าบีมได้ยังไงบีมไม่เชื่อบีมไม่ยอม พี่เช็คตบหน้าบีมทีพี่ฝันไปหรือเปล่า อ๊ะ นี่บีมไม่ได้ฝันไปเหรอเนี่ย
หลังจากที่เราซื้อคอนโดเสร็จแล้ว เดือนหน้าเราก็จะแต่งงานกัน แต่บีมไม่ต้องมาหรอกนะ
พี่มิว
เพราะนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเราไม่เคยรู้จักกัน ไปที่รักเราไปซื้อคอนโดกัน
ค่ะที่รัก
พี่เช็ค
ทำไมจะให้ตบอีกเหรอ
ไม่ บีมจะเป็นลม
เฮ้ยบีมใจเย็น หายใจลึกๆ
จำไว้นะคะ ในโลกนี้มีกฎของแรงดึงดูด ที่ดึงดูดคนคล้ายๆเรามาอยู่ในวงจรชีวิต แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเรามีนิสัย ความคิด ทัศนคติเป็นยังไง รอบๆตัวเราก็จะมีแต่คนแบบนั้นนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน